เดี๋ยวไปกินบ้าน ไม่ด้วยไม่ด้วยกินบ้าน โอเคจริงก็ได้ อ่าสายบอกผู้ฮาเลยจานมาจานมา ก็เดี๋ยวเรา present จานหน่อยอาจารย์
ไม่ต้อง
มาเป็นอาจารย์ประจำคณะเราครับ สวัสดีครับ
อาจารย์แหล่ฟังเหรอครับ
อาจารย์มนตรี
มนตรีเมธี
เออเมธี รู้ไอ้เหี้ยสอนเอกกินทัศน์ทำไมไม่รู้
ดนตรีไทย
แอมแบม อย่าลืมซูม
เลดว่ะ
นี่เหมือนเดิมครับผู้ชายเอกเรามีมีมีหกคน กลุ่มเรามีหกคนเหมือนเดิมไม่เคยมาครบอี นั่งทำไม นั่งก็ได้ ถอยไปอีกถอยไปอีก เอาไว้ถ่ายรูปอ่ะ เดี๋ยวมาใกล้มา สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ เราก็จะทำคอนเทนต์ผ่าน คอนเทนต์
ไม่มี
อ่
ไม่เห็นมี
อ่านอารมณ์กูอ่ะกูอยากทำอะไรเรื่องกูช่องกูไม่ช่องกูช่องมึง มารีวิวขนมขาไก่ เอส แอนด์ พี ดีกว่าวันนี้เป็นวันมาเรียนที่คุณพันลบพกขนมมาด้วย
พูดดังๆ
แล้วอันนี้ก็เป็นขนมขาไก่ <laughs> ที่ ที่
แทนเนี่ยยูบอกจัง
ที่พันลบเตรียมมา แล้วก็อยู่อยู่อาศัยอยู่ในวัดนะครับวัดเบญจมบพิตรใช่ไหมแทน ก็เหมือนเดิมครับ กลับมากลับมาขนมขาไก่อ่า ขาไก่ เอส แอนด์ พี เหมือนเดิมของบิณฑบาต <laughs> เอาเขามาแดกพระเพ้อไม่ต้องแดก ไอ้นี่
ไม่สวยครับ
เอ้ยคาปาก
เขาว่าไม่สวยอ่ะ
<laughs> ก็อย่าลืมติดตามเราจะเป็น Diary Vlog ของเราชาวศิลปะนะครับ ก็อย่าลืมนะสปอนเซอร์ก็เข้าได้เลยผมรีวิวได้เลยเนี่ย ส่วนว่าสปอนเซอร์ตัวนี้เข้าปุ๊บรีวิวได้ทันทีเลย เดี๋ยวกินให้ดูด้วย ไม่อร่อยอย่าไปแดก <laughs> ก็เลิกแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า นั่งนานไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักอย่างในชีวิต นะ อย่าลืมสปอนเซอร์ของเรา ยังไม่เข้า <laughs> present ไปก่อน หมาไม่แดก